นี่เป็นภาพมุมสูงภายในแปลงโคกหนองนาพื้นที่จำนวน สาม ไร่ ซึ่งเป็นของนางชูศรีปิดสายตัง บ้านประชารวมใจหมู่ สิบเก้า ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ภายหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กรมการพัฒนาชุมชนหรือโคกหนองนาพช พบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เป็นรูปธรรม และมีผลผลิตเช่น พืชผลไม้และสัตว์กุ้งหอยปูปลา ออกจำหน่ายสร้างรายได้และลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้เป็นอย่างดี โดยนางชูศรีปิดสายตัง เจ้าของแปลงได้บอกว่า พื้นที่แห่งนี้เดิมเป็นที่นาว่างเปล่า และก็ทำนาได้เพียงอย่างเดียวจำนวน แปด ไร่ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนจากไร่นามาเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพชจำนวน สาม ไร่ โดยภายในแปลงได้แบ่งพื้นที่ทำการขุดบ่อจำนวน สอง บ่อ และร่องน้ำในไร่นาข้าว เพื่อไว้สำหรับเก็บกักน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรและเลี้ยงสัตว์เช่นกุ้งหอยปูปลา ส่วนโคกหรือคันธนาทองคำก็ไว้สำหรับปลูกพืชและก็ปลูกป่า ห้า ระดับ ที่เน้นเกี่ยวกับการทำเกษตรตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ที่ว่าพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น และย่างเข้าสู่ปีที่สองแล้ว พื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีสีเขียวเห็นผลเป็นรูปธรรม และตนเองรู้สึกดีใจและภูมิใจมาก พร้อมกับขอบคุณหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้สนับสนุนแหล่งความมั่นคงด้านอาหาร ให้มีอยู่มีกินและสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนด้วยด้านนายอภิพลพิทักษ์พล พัฒนาการอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กรมการพัฒนาชุมชนหรือโคกหนองนาพช ได้รับการสนับสนุนโครงการจากรัฐบาล เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ได้พึ่งพาตนเองได้ โดยประยุกต์ใช้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ สนับสนุนให้มีการปรับเปลี่ยนที่ให้เป็นสัดส่วนเช่นทำเป็นโคกเพื่อไว้สำหรับปลูกพืชไม้ยืนต้นไม้ผล ขุดสระน้ำและคลองน้ำไว้กักเก็บน้ำเพื่อให้เพียงพอในการใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ทั้งการเกษตรปศุสัตว์รวมทั้งปลูกข้าว ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว สามารถพัฒนาตนเองให้เกิดการลดรายจ่ายในครอบครัว มีความมั่นคงด้านอาหาร และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกอย่างผลผลิตที่มีจำนวนมากก็สามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการแปรรูป สร้างเครือข่าย และก็มีการเชื่อมโยงด้านองค์ความรู้และเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ขยายผลสู่พี่น้องครัวเรือนข้างเคียง กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในการทำโคกหนองนา โดยเน้นการทำเกษตรแบบธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดิน โดยใช้วิธีห่มดิน ฟางข้าว เศษใบไม้ปุ๋ยคอก การปรับปรุงคุณภาพน้ำ การปลูกพืชผักผลไม้ที่มีความปลอดภัยจากสารพิษไว้สำหรับบริโภคที่จะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องได้รับการฝึกอบรมจำนวน ห้า วัน สี่ คืน ในเรื่องหลักกสิกรรมธรรมชาติ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจก่อนนำมาสู่การปฏิบัติ ซึ่งการปฏิบัติก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คือการเอามือสามัคคี หมุนเวียนแลกเปลี่ยนกันไป จนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้และขยายผลไปสู่คนในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
แต่ก่อนที่จะ ได้มาเป็น โคกหนองนานะคะก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ เป็นที่นาว่างเปล่า ที่นาทำแต่นานะคะ ในแต่ละปีทำทำแต่นานาข้าว แล้ว ก็อยากจะปรับเปลี่ยนพอดีได้รับ โครงการนะคะได้รับโครงการจาก องค์ องค์ในหลวงของเราในหลวงรอเก้าของเราแล้วก็มาต่อยอดจาก องค์ในหลวงรอสิบนะคะก็ต่อยอดมาเรื่อยๆดิฉันก็ทำ ทำเป็นโคกหนองนาก็เลยสมัครนะคะสมัครเข้าโครงการนี้ แล้วก็ไป อบรมนะคะอบรมห้าวันค่ะ ที่ศูนย์อบรมที่อำเภอบรบือนะคะแล้วก็ได้ ได้รับความรู้มา ก็มาปรับปรับปรับเปลี่ยนหรือมาปรับปรุงปลูก ในพื้นที่โคกหนองนาได้รับที่ได้รับจากโครงการ ท่านก็มาขุดนะคะจากจากพัฒนาชุมชนนะคะได้งบประมาณมาจาก กรมการพัฒนาชุมชนล่ะค่ะ ก็มาขุดโคกหนองนาแต่ก่อนก็ ก็เป็นที่นาพื้นที่ตรงที่ฉันทำอยู่ก็แปดไร่นะคะเนื้อเนื้อที่แปดไร่ มาแบ่งทำพื้นที่สามไร่ค่ะ แล้วก็มาทำ ขุด บ่อนะคะบ่อแล้วก็ขุดคลอง ขุดขุดบ่อสองบ่อ แล้วก็ร่องน้ำนะคะร่องน้ำในนา แล้วก็ทำเป็น ทำเป็นนาปลูกข้าวได้ด้วยนะคะในในสามไร่เนี่ยค่ะ ก็มาปลูก ต้นไม้ไม้ป่าห้าระดับนะคะไม้ป่าห้าระดับ ก็มี มีไม้ ไม้เตี้ยไม้กลางไม้สูง ไม้เตี้ยไม้เลี่ยดิน ปลูกทุกอย่างนะคะก็มีผลผลิตประสบความสำเร็จอย่างมากมายค่ะแล้วก็มี ได้ได้อยู่กิน เพียงพอนะคะสำหรับในแปลงโคกหนองนานี่ ดีมากเลยค่ะแล้วก็มี ปลา กุ้ง หอยมีทุกอย่างในพื้นที่นานะคะครอบคลุมมีทุกอย่างนะคะ เรา เราใช้พื้นที่สามไร่เนี่ย ทำทำทุกอย่างนะคะมีมีปลูกข้าวด้วย ปลูกข้าว ปลูกไม้ผล เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไก่หมูนะคะ อยู่อยู่ในนี้ทำโคกหนองนาค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทางพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ให้ให้โอกาสนะคะ
ผลผลิตของเราตอนนี้เริ่มออกสู่ตลาดได้ยังครับ
ออกได้แล้วค่ะออกออกได้
ครับ
ได้ รายได้ถ้าถ้าเราเก็บได้นี่เฉลี่ยแล้วก็ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทค่ะ
ครับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลหรือว่าโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุน งบประมาณจากรัฐบาล เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้พี่น้องประชาชน ได้พึ่งพาตัวเองได้โดยประยุกต์ใช้หลักทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ มีการ สนับสนุนให้มีการปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่ให้เป็น โคกเป็นโคกนี้ก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการ พัฒนาไม้ยืนต้นไม้ผลนะครับหนองก็คือมีการขุดสระ น้ำ นะครับและคลองเพื่อที่จะเก็บกักน้ำให้เพียงพอในการใช้ ทำการเกษตรตลอดทั้งปีแล้วก็มีการทำแปลงนาด้วยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของการผสมผสานได้ทุกทั้ง ไม้ยืนต้นได้ทั้งไม้ผลได้ทั้งพืชผักได้ทั้งผลไม้ได้ทั้งสัตว์น้ำแล้วก็มีข้าวเป็นหลักนะครับซึ่งพี่น้องถ้าเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถพัฒนา ความรู้ความสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองทำให้มีการลดรายจ่ายอันดับแรกก็คือลดรายจ่ายนะครับแล้วก็แบ่งปัน แบ่งปันพี่น้องครัวเรือนข้างเคียง ใครที่มีความเดือดร้อนก็ในเรื่องของอาหารนะครับก็จะมีความมั่นคง เมื่อแบ่งปันแล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่มรายได้นะครับรายได้ระยะแรกนี่ก็อาจจะมีรายได้เพิ่มอาจจะยังไม่มากเพียงแต่ว่าเราสามารถลดรายจ่ายสามารถแบ่งปันได้ส่วนในเรื่องของการเพิ่มรายได้ก็คือเป็นการค้าการขาย ต่อยอดไปด้วยด้วยเมื่อมีเยอะๆนะครับเราก็จะมีการแปรรูปแล้วก็มีการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงในเรื่องของตั้งแต่เชื่อมโยงเรื่องขององค์ความรู้ก็คือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ขยายผลให้พี่น้องครัวเรือนข้างเคียงได้เข้ามาสู่ พัฒนาสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับให้กับพี่น้องในชุมชนและพี่น้องที่มีความสนใจก็จะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ นะครับกระบวนการตั้งแต่โดยเน้นนะครับเราเน้นในเรื่องของเกษตรธรรมชาตินะครับเกษตรธรรมชาติก็คือเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดินการบำรุงน้ำการรักษาเรื่องในเรื่องของ สุขภาพนะครับปลอดสารแล้วก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นพืชผักผลไม้ที่มีความปลอดภัยนะครับในการนำไปบริโภคโดยที่ อาจจะคิดว่าไม่มีการใช้สารเคมีเลยก็ว่าได้นะครับโดยการ ปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยเราจะใช้วิธีห่มดินนะครับห่มดินก็คือในเรื่องของการใช้ฟางข้าวใบไม้เศษไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับมาใช้แล้วก็ในส่วนของการ พัฒนาความรู้พื้นฐานก็เราจะมีการอบรมให้นะครับอบรมทั้งหมดเนี่ย ห้าวันสี่คืนนะครับในเรื่องของกสิกรรมธรรมชาติก็คือคนที่จะเข้าสู่ กระบวนการเนี่ยก็คือต้องไปพัฒนาความรู้นะครับติดอาวุธทางปัญญาให้ให้เกิด ฐานความรู้ก่อนแล้วก็มาสู่การปฏิบัติซึ่งซึ่งการปฏิบัติเนี่ยเราก็จะมีการแลกเปลี่ยน โดยเขาเรียกว่าเป็นการเอามือสามัคคีก็คือ จับกลุ่มกันนะครับแล้วก็ไปเคลื่อนไปทำแปลงนี้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่ามันเป็นยังไงทำไปแปลงนี้ทำไปแปลงนี้ขยายผลนะครับที่ผมว่าก็คือ จนถึงขนาดที่ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับในเรื่องของการ ใช้พื้นที่ประยุกต์ใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมนะครับก็ ขณะนี้ก็คือพี่น้องนะครับได้ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วประมาณปีเศษๆถึงสองปีเนี่ยก็มีผลผลิตนะครับตอนนี้ก็เยอะแยะนะครับผลผลิตเนี่ยก็โดยเฉพาะแปลงนี้ก็แปลงของท่านชูศรีเนี่ยท่านก็มีรายได้นะครับรายได้จากการขายไม้ผล สัตว์น้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของพืชผักแล้วก็มีข้าว นะครับในนี้ก็คือพึ่งพาตัวเองได้อย่างแน่นอนแล้วก็มีรายได้แล้วนะครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะพี่น้องจะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของความเป็นไปเป็นมาแล้วก็การดำเนินงานตลอดทั้งผลสัมฤทธิ์ที่มันเกิดกับพี่น้องประชาชนครับ